อ่าวันนี้จะทำอะไรนางฟ้าคนสวย
จะทำ
วันนั้นวันนั้นช่วยคนป่วยแล้วนะ
เก็บภูไง
วันนี้เก็บภูเหรอ
เก็บภูไปให้ยาย
อ๋ออ๋อดูสิ
จะเก็บภูให้ยายนะคะ
วันนั้นช่วยคนป่วยวันนี้มาเก็บภูภูงามงาม เดี๋ยวจะเอาไปปลูกด้วย
เก็บแบบนี้เลยเนาะ
อืมอืมเดี๋ยวไปปลูกเลย โอ้กินภูต้องปลูกหมาก ปลูกเลยเนี่ยครับ ใส่กระถางก่อนนะเนี่ย ซื้อกระถางไปอันหนึ่ง
ไม่ต้องใส่มันเลยกระถางนะ
ปลูกดินเหรอ
ปลูกดินฝังลงเลย
เหรอ แต่แม่มันจัดไปเลยเนาะ ดูดิภูงามนั่นไม่ใช่งามนะเนี่ยดูดิ ดูดูใบภูดูใบภู แล้วเอาค้างเอาค้างไหมมันตายแล้วเนาะ
ไม่ปลูกไม่ปลูกใส่ค้างมันเลย
อืม อืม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  จะแต่งออกมา อ่ะ
ย่ายเขียวเบิดบ่
โอ้ยแกเคี้ยวหมากหมดนะใบหมดนะอันนี้ไม่เก็บใบให้แกนะ
ใบนี้ไปให้พวกนั้น
ให้ยายโอ้ยไม่ใช่ให้ให้คุณยาย
พวกนั้น พวกนั้นให้เก็บ เอาไปนี่ให้ย่ายอันให้เขาเก็บให้
อ๋ออ๋อ ไม่นะ เราจะได้เด็ดเองเดี๋ยวไปแจกคนแก่ ต้องเด็ดใบมันออกก่อนเนาะ
เก็บใบออก
อ๋ออ๋ออ๋อดูสิคะเห็นไหมคะ อ๋อได้ไปเด็ดใบออกอืมอืม ใช่ ไม่เอาข้างล่างมันอ่ะ
มันเป็นสูตรไง
อ๋ออันนี้มันเป็นอะไรนะ
เอาทิ้งไปเลย
อ๋อไปตัดแต่งอีกทีนึงเนาะ
เอาทิ้ง
ไม่เอาเหรอนั่นอ่ะ
ไม่เอา
ไม่
ปลูกขึ้นไปก็ลอยไปเลย
เหรอ
ไม่ เกิดใบอะไรนี่
นะอืม เพื่อจะไปปลูกนะคะโพเนี่ย
ปลูกไปเลย
คุณยายกินหมากงับงับงับเขาว่ากินหมากเคี้ยวกรุบกรับกรุบกรับ อร่อยไปเลย เขาหวงนะบ้านไม่ไม่มีเขาหวงนะภูเนี่ยมันขายแล้วก็แพงด้วย ถ้าปลูกขึ้นได้นะเจ๋งมากเลยปลูกภูขายไง ส่งเลย อืมพอยัง
เอาไปปลูกเยอะๆเลย
อืม ขึ้นง่ายไหม
ไม่ง่ายหรอก
หืม หืม
กลัวตกกลัวจะตก
ไม่ขึ้นง่ายไหม ปลูกขึ้นง่ายไหมเนี่ยภูเนี่ย
นานอยู่
นานใช่ไหม
ห้าหกเดือนไง
อ๋อ พอยังพอยัง เอาถังทิ้งเหรอนั่นน่ะ
กินด้วย
อ้าว
ก่อน
แม่เอาไปปลูกเหรอ โอ้มาทางนี้ด้วย อืม อย่าทิ้งนะ คิดว่าปลูกได้ แมว โอ้ยไม่มีอะไรให้แมวกินเลย ครับ
โอ้ยเอาไปหลายแท้
พอแล้ว <laughs> พอแล้วพอแล้วพอแล้วไป พอแล้วพอแล้วเออ
เก็บไม่ยายเลยนี่
เออเออไปพอแล้วค่ะ
ยายเคี้ยวไงหมด
ยายกินหมาก
เออ
ยายกินหมากวับวับวับกินหมากแล้ว
เอาไปตากแห้งเหรอแล้วเอาไว้เคี้ยว
ไม่จะปลูกเลย
<laughs>
โอเค
มันสูงไปก็ตัดลงมาเลย
โอเคแค่นี้นะคะ ถ้าจะเก็บภูก็เก็บทั้งวันเลยนะเนี่ย มันสูงเนาะทำสวยมากเลยเนาะ มันขึ้นได้ยังไงก็งงเก่งมากเลย โอเคบ๊ายบายสวัสดีก่อนค่ะ
สวัสดีค่ะ
โอเค